มาเฮ้ยมาหน่อย
โอ้
ก็จะพูดอะไรมา
เห็นปลาแห้งคนเห็นอันนี้อยู่
ไป
ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งครับ
ว้าวสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาจากไปไหนมาไหนเนาะ
โอ้ ไอเดียเจ๋งมากครับ ไอเดียดีเนาะ
ใส่ อ๋อเห็นรถไปใส่ขนปลาขายไปหนึ่งของก็ต่อไฟแล้วมั้งนึงนี่เดี๋ยวผมเช็คไฟกันไปเด้อ
สุดยอด โอ้ ไอเดียของคนนี้แน่นอนเลยคน เช็คไฟเฮ็ดได้งามดีเนาะ สวยดีไหม
ไปเดี๋ยวมึงอะไรมาแจกวะ
โอ้
ไปเดี๋ยวสายแจกวะ
แจ้งแจ้งแจ้งอยู่ เลี้ยวก็แจ้ง
เดี๋ยวหัวดิ
แจ้งเออแต่ทั้งสอง ทางเลยโอ้
ไฟแดงดิ ไปถ่ายแดงแจกวะ
ไฟไฟแดงแจ้งคือกัน
อ้าวโอเคโอเค
โอ้ทั้งสองทางเลยเลย โอ้ไอเดียคนนี้สุดยอดครับ
กำลังต่อไฟแล้วมั้งนั่น
โอ้ คนเห็ดเป็นตัวนี้เขาท่าดีไอเดียของคนนี้สุดยอดสุดยอด
ไปจากไหนมาจากไหนอยู่นี่
โอ้ มาผ่านมาก็เห็นเบาแห้ง อันนี้เบิ้งอันนี้อยู่ก็เลยหัวเห็นหยังเราก็เลยแวะเข้ามา ผมไม่เห็นแนวคิดเลยว่าสนใจครับผม
บ่
สนใจครับนี่แบบนี้โอเคเลยสำหรับคนบ้านเฮาเนาะขนหญ้าขนเฟื่อง เนาะ
คนมันสุอย่างแล้ว
ขนได้วัตถุอย่างเลยครับไปตลาดตะลี่
มันรถอเนกประสงค์แหละก็เฮ็ดนั่นแหละ
แม่นอยู่ ครับ ก็เฮ็ด ขอท่าดีไหมเหมาะเหมาะแห้งเหมาะกับ การใส่งานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
วันนี้ไอ้ขายปลาเจ้าของนี่กำลังไปสินี่กำลัง เอาตะกำลังกระมังขึ้นนี่นี่
เออนี่ใส่ปลา
<laughs> กำลังขันตะสั่งไอ้ตะสั่งใส่มันนั่น
ครับครับ ครับ
แล้วก็ละต่อไฟถ่ายแล้วกันนะ
งามงามครับงาม
เน้นการใส่งาน ในบ้านเฮา
สีสันเพิ่นก็ โอเคดีครับ
มันบ่ทันเรียบร้อยปานใดดอกก็เฮ็ดพอใส่เจ้าของก่อน
เนี่ย
เพราะว่ามันก็หลายอย่างอยู่มันต้องมันแก้ไขแต่ว่าก็ใส่งานเจ้าของ
ครับ
ครับ ก็คือก็มึงจะรอสิล่ะก็รออันเก่าเนาะผมใส่รอใหญ่บ่ล่ะก็เอารอหน่อยมาใส่
ผมเกิดความสนใจด้วยพี่น้องด้วยพี่ไอ้บ่เฮงเนี่ย
ฮะ
เกิดความสนใจเลย
บ่
อยากมีใส่สักคันหนึ่งดิ
แม่นแล้วเจ้าหน้าหลายเนาะปลายางหลายงัวก็หลายคนหญ้า
แม่น
ก็เห็นแต่เจ้าเอาบ่ไอ้มอไซค์คันนี้นี่ ใส่รถเข็นแล้วพ่วงหญ้าเศร้าๆเศร้าอยู่
มันบ่อัน เบิ่งแล้วมันบ่คือจังซี่เนาะ
บ่
แต่แบบนี้คือสิใช้ได้หลายคือสิบรรทุกได้หลายกว่าเก่าหั่นนะ
มันก็ได้ละมันก็ง่ายสะดวกนำ
ได้หลายกว่ารถเข็นเนาะ
เอาทดสอบขี่มึงสิล่ะ
อ๋อเข้าท่า
ทดสอบป่ะล่ะ
เดี๋ยว ทดสอบขี่จังหน่อยเนาะครับ มึงการใช้งานเป็นจังไดเนาะครับเนาะโอ้
เอาลองขี่มึงไปจังได
เอาลองขี่เบิ่ง
รถเจ้าก็คอยรุ่นเดียวกันนั่นแหละรถเวียบกันน่ะ
โอ้ เลี้ยว
ขี่ไปไกลมึงก็ได้ขี่ไปไกลเลยเขาป้าหญ้าเลยก็ได้ไปยังดอก เพราะป้าหญ้ามันทดสอบขี่ไปแล้วมันผ่านอยู่แล้ว
เลี้ยวจ่อๆนี่ โอเคอยู่เลี้ยวจ่อๆนี่
ครับพี่น้องมือนี้ผู้ช่วยหน่อยเราสนใจครับ เรามาแต่พุ่นธุระแล้วก็แวะเขามึงครับผม ขี่ไปไกลไปกลับรถหน้าประตูบ้านก็ได้ เอาไปลองมึงก่อน ว่ามันง่ายสะดวกบ่ ครับ ครับ นี่ผมกำลังต่อไฟกำลังเอาตาสังขึ้นเอาถังขึ้นว่าสิเอาปลานี่ไปขายครับมื้อนี้ ต่อไฟกำลังแล้วพอดีผู้สวยหน่อยเรากลับมาแต่ธุระเราก็แวะเขามาครับ เราเห็นผมขี่ยืนบานหมู่บ้านครับ เราก็สนใจครับเพราะว่างัวเราก็หลาย ครับปลายางเราก็หลายแต่ก่อนเราก็ใส่รถไอ้รุ่นเดียวกันแหละครับเอารถเข็นนะเอานั่งทับเอาครับ แล้วก็อยากมาเมือง เรื่องราคาครับโอ้ยก็ค่อยว่ากันตัวนี้ขั้นนี้เพราะว่าผมกำลังเฮ็ดครับ เป็นยังไงคือวะ
โอเคครับ
ไฟก็ติดไฟเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นยังไงคือวะ
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับพี่น้องที่คือ
เอาวนไหนมึงเรามึงนี่ ครับเพราะว่าผมเห็นหล่อหนามันก็ไอ้360องศาเลยครับผมเนี่ยม้วนไหวเลยครับผมเนี่ยต่อสายไฟแล้วจอนี้ละ มาฐานดีวะ
โอ้ใส่งานคล่องดีครับ โอเคอยู่
มันง่ายสะดวกอยู่หรอกเวลาเฮา
สะดวกสะดวกสะดวก
มันยังหล่อยังอยู่สองหล่อผมซื้อมาสี่หล่อเนาะหล่อข้างหน้านั่น
เลี้ยวตีโค้งตีหยังกับบ่เกะกะ
ก็เช็ดอีกคันหนึ่งอยู่
ระยะแคบๆสบายครับเลี้ยวเลยสบายเลย
ถอดได้เวลาไปใส่เนี่ย
ถอดสลักได้เนาะ
ถอดสลักเลยเดี๋ยวสายไฟถอดนะไม่นั่นไม่แจ็คสายไฟอยู่นั่นต่อไฟไว้อยู่ได้ถอดให้มึงแป๊บนึง
ของอยู่ของอยู่
นี่ถอดได้ง่ายแล้วพี่เดี๋ยวผมจะหน่อยเอา เวลาถอด
อ่า
เอาไฟผมต่อแล้วมานี่ไฟ
เมื่อ โอ้นี่ ถอดสายได้ มีของเสียบกันฝนอย่างดี
เพราะว่ากันก็เอามาจากมอไซค์ห้างแล้วนี่
โอ้
ขอตัวมัน
กันน้ำอย่างที่เนาะ โอ้นี่
ถอดออกตัวนี้ก็ถอดออก
ห่วย เก็บใส่ก็ได้ตัวนี้
ตัวนี้มัดไว้ตัวนี้ผมไม่ได้เซ็ตผมมัดไว้อยู่ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเลยแบบ
บังของ โอเคมันเข้าถอดไว้ได้ไง เวลาเขาจะไปขายของขายยังเราจอดอยู่เลยจอดอยู่เลยแล้วก็รถคันนี้เขาก็เอาไปธุระข้างนอกก็ได้
เออ
ครับ
เขาตาดี
จอดไปแล้วก็ไปขี่ไปใส่ก็ได้คือว่าแบบไปขายของกับพวกกับเมียสิบ่ให้เมียขายของสิ
อ่า อ่า
ให้เมียขายของเขาก็จอดไว้จังซี่
อ่า
แล้วคันนี้กับผัวก็ขี่รถไปไปกินเหล้าใส่กระซังหัวมัน
อ่า
ใส่กระซังมันบ่ล่ะแต่มาหาเมียคือเขา
อ่า กลับมาก็มาหับเกียร์ใส่ปั๊บ ไปจ่อย แล้ว นั่นนะ บ่หนักซ้ำ บ่เนี่ยใส่งานง่าย
รถกินคันเก่าคนคันเก่าที่ใส่พ่วงนั่งทับยากป่ะ
อ่าดี มัน
ซื้อมาหลายไปเลยกันน่ะ
โอ้คันเก่านะ
ไอ้ที่ว่าไอ้รถเข็นไหม
เอารถพ่วงนะรถเข็น
เออครับ
อ๋อผมซื้อมา3,000
อ๋อถูก3,000โอแพง
เบิ่งสิล่ะ
ตัวนี้มันก็ผมบ่ทันได้คิดราคาเลย คิด <laughs> ไปใส่เจ้าของกัน
อ๋อ อ่า
แต่มันก็บ่แพงหรอก
เออมันก็
บ่แพงหรอกครับว่าเพราะว่ามันชุดหล่อหนาข้านหนามันเนี่ย
ครับ
กับหล่อมันตัวนี้ก็เล็กก็เล็กเสียดเล็กเจ้าของที่ผมเฮ็ดนี่แหละมันเหลือผมก็เลยมาเฮ็ดครับ
อ่า ลองเฮ็ดเบิ่งดูสิ
เออก็ซื้อมาตัวนี้
ก็ดีแหละเขาท่าดี ใส่งานของอยู่ไป ทำไปนี่ ไอเดียเจ๋งครับพี่น้องไอเดียเจ๋งครับ สุดยอด ขอเฮง แนวคิด
เขาว่าให้ไปจดลิขสิทธิ์แล้วไปจดใส่ละมันลิขสิทธิ์
แนวคิดดีแฮะ
<laughs> ไม่เอาบ่ยังดอกผู้ใดเฮ็ดใจเฮ็ดใส่ก็เฮ็ดใส่บ่เป็นหยังบ่โจลิขสิทธิ์ดอก เพราะว่ามันก็ อยู่ที่ไอเดียแต่ละคนเฮ็ดครับ
แม่น
ก็สนับสนุนแต่ว่า
สายปลานี่ก็ใส่ตะทางปีกก็พอเลย
ครับ ครับผมก็สนับสนุนพวกเป็นสร้างครับผู้ใดเห็นก็เอาไปเฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยังครับผม จะเฮ็ดให้มาตรฐานนะครับ <laughs>
ใส่งานเนาะ ที่ด้วยของเลยเลยนี่
ครับ โอ้ยจะได้ไปไหนคือบ่
คือครับ โอเคโอเค
ก็เฮ็ดพ่อได้ใส่งานได้ของไปก่อนนะแต่มันก็บ่ถึงว่า มันก็สิมีโครงการเฮ็ดตัวหน้าอยู่เพราะว่าผมขี่แล้วมันขี่เร็วบ่ได้มันเพราะว่ามันบ่ได้ใส่แหนบใส่โช้ค
อ๋อ
ถ้าเอาใส่แหนบมันต้องเป็นไอ้เผาคู่
เดี๋ยว
ยาว ตัวนี้คือเฮาก็ใส่งานไปก่อนคือตอนแรกที่ว่าผมใส่สองล้อข้างหลังนั่นแหละ
เอ่อ
เฮาก็จะพัฒนามาเรื่อยๆครับ แต่งบงานในการเฮ็ดมันก็ต้นทุนหลายอยู่
อัน อุปกรณ์นี่ แต่ละชิ้นนี่มันเท่าไหร่กับบ่ยังไง
ตัวนี้นะเดี๋ยวผมสิเดี๋ยวผมถ่ายเดี๋ยวผมถ่าย หน่อย
โอ้นี่เกี่ยวกับ
บ่
ไอ้ล้อกับอันนี่มันแต่ละอันมันเท่าไหร่เลยนะแต่ละ
บ่อ๋อ
อย่างแต่ละชิ้น
ล้อตัวนี้ล้อผมที่ผมซื้อมาตัวนี้ล้อมัน12นิ้วล้อ12นิ้วมันยางตันล้อ
เป็นยางตันตัวนี้สินะ
ยางตันครับล้อเข็นรถปูนไอ้ปูนนี่แหละ
โอ้ บ่
ครับมันล้อละ650 บาท
เออ
ครับซื้อมา4ล้อแหละแต่ผม ก็ใช้ว่าล้อตัวเก่าน่ะมันก็มีนะคันเก่า
เออ
ตัวนี้ก็ไปซื้อเขามากัน คู่หนึ่งกับเป็น700ล้านสมมอไซค์ล่ะเขาทั้งวงล้อทั้งหยังทั้งยางนอก ยางในพร้อมบททุกอย่างมัน700ครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้ไก่ยางหลังก็700ตัวนี้คู่นี้มันกับ
ครับ ครับ
1,300ดีไป2,000แล้ว
เออ
ครับตัวนี้ ก็เศษเหล็กตัวนี้ก็ไอ้เหล็กตัวนี้ผมก็สั่งมา2 เส้นเอง
สั่งมาสองเส้น
ก็เหล็กเก่าผมมีนะผมก็เลยมาใส่เหล็กไอ้นิ้วเครื่องคุ้นคือกองคือครับ
เขาทาดิ
ทำมาเห็ด
วันนี้ทั้งรวมเลยมัน เท่าไหร่เนาะ
บ่ทันได้รวมราคาเลย
ท่านรวมราคาโอ้
เดี๋ยวเจ้าหลังไม่มาคุยผมก็ได้
ครับครับครับ
นั่นแหละบ่ยากดอกเจ้าสิบอกคือสิบ่สิแจ้งราคาไอ้ก่อน
ครับครับครับ
ไอ้พวกตัวเฮ็ดตัวนี้ผมตัวนี้ของผมก็
อืม
ตัวนี้มันก็ใส่เหล็กไอเดียของผมเองตัวนี้ครับผม
ไอเดียเจ้าของ
ครับตัวนี้มันก็ 180องศานะครับนี่
แนว ลาก
ตัวนี้ครับ
ไอ้ แนวจูงลาก
ครับ
สลัก
ก็มีแต่เหล็กของตัวนี้ก็ได้มาจากอู่สังข้ามมั้งไอ้ของหูรถไถเขาไหม
โอ้
หูที่สร้างอู่เขา
ไอ้รถไถเนาะ
หูหลากรถไถเขานะ <laughs> เขาบ่ได้เขาผมก็เฮ็ดตัวนี้ดัดแปลงเอาเบิดนี่
อันแปลง โอ้ มีไอเดียดีๆโอ้ขอทา
ครับ ตัวนี้ก็ไอ้ตัวนี้ก็สายตัวนี้มันสายยังก็
ไอเดียก็
สายไอ้ท่อน้ำอาบนี่มันเสีย
โอ้
ผมเอามาใส่
อันสายฟักบัวเขานี่
แฟกบัวน้ำอาบนั่นแหละ
เพราะว่ามาแปลงเป็นสายไฟเนาะ
ครับ ตัวนี้ก็ต่อขึ้นมาแต่ก่อนเฮ็ดถึงๆนะมันสายนะ
เป็นสายไฟต่อ อืม
ว่าจังได๋ท่านเจ้าจะได้เด้อจังได๋กับผมเป็นคันนี้แล้วก่อน
ครับครับ
อ๋อ
สนใจ
บ่
กับทีมงาน
ราคาก็สิบ่แพงดอก <laughs> กันเองโทรคุยกันได้
ครับโอ้เฮ็ดให้ผมเป็นคนแรกเลยเด้อ
ครับโอเคโอเคพอเจ้ามาคนแรกได้น้ำหอดบ้านเลยนี่ เมื่อวานก็
ขั้นต่อไปผมจองเป็นคนแรกเลยขั้นต่อไปเนี่ย
ครับ ครับ
พอได้เอาไว้ใส่งานในบ้านไอ้คนเกี่ยวกับพวกขยะนี่โอเคเลยนี่ คนขยะไปให้ไปหน้าคน
ใบใหม่นะ
ปุ๋ยคนใบไม้คนปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังนี่เนาะ
ปลูกปุ๋ยเขายัง เหมือนผมใส่
คนปุ๋ยคอกก็ใช่
ไอ้เฟื่อง 10 ไอ้10ก้อนเนาะ
ครับ โอ้
<laughs> มีแต่คนเนียมเซลอยู่
โอเคเลยนี่
ครับ นี่แหละนี่แค่นี้เขากำลังเฮ็ดนี่เลยนะเพราะมันจะไปเอาไปปลาขึ้นไปขายกับพายุเขาอยู่นี่บ่ได้ไปอยู่นี่
เกี่ยวกับอัน ไอเดียเกี่ยวกับ ชิ้นงาน ก็ถือว่า เป็นรูปแบบที่ สีสวยงามอยู่ งามดี เหมาะสำหรับพื้นที่บ้านเฮา
งานประหยัด
ใส่งานลาก
ครับ
งานลากนี้ หญ้าคนแกบคน
ครับ
เฟื่อง
ครับ ก็ เพิ่นประเมินละมันก็
อเนกประสงค์เนาะ
ครับ
ก็ใส่ได้
เฉพาะชุดนี้ก็มันก็
ดีอยู่หรอก
ครับพี่น้องก็ถ้าว่าท่าน นี่แหละขั้นต่อไปผมสิเฮ็ดสี่ล้อไปแล้วครับผมล้อหลังก็สิเป็นคือขั้นหน้านี่แหละครับสี่ล้อ แล้วแต่ลูกค้าผู้ใดอยากได้สี่ล้อสองล้อก็ได้แต่ว่าสมมุติล้อไอ้ชุดล้อตัวนึงมันก็
เหมาะกับพื้นที่บ้าน
คู่หนึงก็1,300แหละครับ2,600ครับ ล้อ10 นิ้วล้อรถ ของกวางโอ้ย12 นิ้ว ยางตันครับ
ยางตัน ใช้งานคล่องดีอยู่ ลองใส่ลองขับเบิ่งหน่อยหนึ่งว่าโอ้ เบา
เมื่อวานเนี่ยก็
การลาก
เมื่อวานก็สร้างไงอยู่อบตเขามึงได้สร้างพี่เอกเนาะเขามามึง
ก็บ่ได้หนัก ลากบ่ได้บ่หนักลากเบาดีอยู่แล่น
ครับ พี่เอกเพิ่นเขามามึงเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็มามึงก็ซื่อเพิ่นก็ว่า ทำไมพี่สักคันนั่นวะแล้วก็บอกจองว่าเจ้ามาพอดีมื้อนี้เจ้ามามึงรายละเอียดเลยเจ้าสั่งช่อง
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
<coughs> ครับ ถ้าว่าชุดข้างหลังนี่ก็โอเคครับผู้ได้สั่งเฮ็ดก็ได้ครับผม พี่ไรครับเฉพาะชุด
ดีอยู่ดีอยู่เขาทาอยู่เหมาะ กับการใช้งานบ้านเฮาอยู่
ครับ เพราะว่าส่งล่างมันข้อ
สงดี
มันก็มันใส่ระบบลูกปืนครับ ลูกปืนสองตลับ แกน
ทนอยู่ดอก
เผาครับผม
พูดไปแล้วก็ทนอยู่ดอกแกนเผาหนาดีเผาใหญ่ดี
แกนเผานิ้วเครื่อง แกนเผานิ้วเครื่องครับใส่ลูกปืนสองตลับครับ
เอ๊ะยางตันนี่เหยียบน้ำสวดบ่เนาะ
ฮะ ว้า
บ่มีหัวหรอกเนาะ
<laughs> บ่มีหัว
บ่ได้ปะดอกยางตัน ยางนี่มันดอกว่า
ไปโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนาะครับผมจะได้เดี๋ยวผมสิเฮ็ดงานมันแล้วกันครับ
โอเคครับโอเคครับ ครับผมครับผม จากนั้นก็ผมจองเป็นคนแรกเด้อ
ครับผมโอเคโอเคโอเคครับผมจัดให้
ท่านต่อไปนี่ ผมสนใจครับผมสนใจอยู่
ครับ กะสิโอเคตัวนำหอดบ้านบ้านนี้เนาะ
ไปใช้งาน เยี่ยมเลย
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบสวัสดีครับผม
ครับ
ครับ
พี่น้อง
ก็ได้นะครับผม <laughs> มา คนแรกเลยครับก็นำหมอถึงกันเลยครับผมมามึงครับผม
มา เห็นบ่าวเฮงเพิ่นเฮ็ดก็เลยสนใจครับ คิดว่า ก็สิเหมาะสมกับ
ไม่ใช่เขาเกี่ยวเขาเลยนี่เขานาแรง
พื้นที่บ้านเฮาแม่นอยู่พื้นที่บ้านเฮาใส่งานอเนกประสงค์
นาแรงนี่ ลงทงลงทาได้เบิดนั่นแหละคนปุยเวน่าผูกแดงโม่ได้เบิดทุกอย่าง
แม่น ผล ได้
ครับ
เพิ่นก็ เฮ็ดดีอยู่เพิ่นเบิ่งแล้วมันโอเคโอเคอยู่
โอเคครับ
สำหรับบ้านเฮานี่ใส่งานนี่ มันก็ คิดว่าสุดยอดแล้วไป
ก็แต่ว่าเราเข็นซื้อที่ว่า คนอยู่ซื้อหล่อสองหล่อเล็กกับเล็กกันนี่เล็กเล็กแบบธรรมดาเนาะ
แม่น
สองหล่อซื้อยัง3,000บ่ยัง แต่ตัวนี้มันก็ราคาบ่แพงหรอกครับพี่น้อง
ก็
มันก็อยู่ที่คุยกันได้ราคาเนาะ
ตอนบ่าวเฮงเพิ่นว่าบ่ทันได้ร่วมนั่นร่วมนี่อยู่เพิ่น ลองใส่เบิ่งก่อนเพิ่นว่า
ครับ
เนี่ยจังสิให้คำตอบหรือว่าราคาภายหลังเพิ่นว่า
ครับผม
ก็คงสิบ่แพงปานใดดอกเนาะ ก็พอใส่อยู่แล้วสำหรับคนบ้านเฮานี่
ใช่อยู่บ่แพง
แม่นบ่แพงดอกผมว่า
บ่แพงก็สิขายสิเนาะ
อืม
เอาละครับพี่น้อง
คันว่าแพงมันก็บ่ได้ขาย
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็จบนี้ครับผมนะครับเนาะครับผมครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับจากไหนก็เดี๋ยวผมสิเอาเบอร์โทรผมไว้ใต้คลิปนะครับเด้อ สนใจก็โทรหาผมเลยครับพี่น้องครับผมครับครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ